โค้งสุดท้าย ฝันหวานพระอาจารย์ชัยชนะ อ่างอาศรมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณ หยุดที่เลขนี้ สวัสดีครับสมพร Channel ครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับสำหรับท่านที่รอคอยนะครับเรื่องราวของฝันหวานนะฮะของพระอาจารย์ชัยชนะนะครับ ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับ ผมก็เลยนำมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะไปรับชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับการทำพิธีทำบุญที่นั่นก่อนนะครับ แล้วก็นะครับพระอาจารย์ก็นะครับเทศนาธรรมให้ลูกศิษย์ลูกหาได้รับชมรับฟังกันนะฮะ นี่ก็เป็นภาพนะครับบรรยากาศนะครับก็มี ผ่านนะครับดอกไม้ที่เป็นนะครับดอกดาวเรืองนะครับ แล้วก็เป็นดอกที่เป็นชั้นนะครับขึ้นนะครับทำเป็นเหมือนบายศรีสู่ขวัญนะคะ สำหรับภาพนี้นะครับก็เป็นภาพที่พระอาจารย์นะครับก็ได้เทศนานะครับทำให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้ฟังนะครับนี่นะครับ ผมก็ไม่พลาดที่จะหยิบเรื่องราวนี้มาฝากเลยนะครับ สำหรับฝันหวานนะครับก็มีนะครับในสองส่วนนะครับส่วนข้างบนนะครับก็คือมองเห็นเหมือน เลขนะครับหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ แล้วข้างล่างนะครับที่วงกลมไว้อยู่นะฮะก็จะเหมือนกับห้าแล้วก็สี่แล้วก็แปด หนึ่ง ศูนย์ท่านใดมองเห็นอย่างไรนะครับเป็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับคอมเมนต์กันแบบสุภาพนะครับแบบพี่แบบน้องนะฮะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเอาต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูของนะครับสำนักนะครับพระอาจารย์นะครับฤาษีเณรครับเขียนไว้ว่า ใครนะครับวันหวยออกใครนะครับเห็นขอให้ร่ำรวยนะครับเห็นขอให้ถูกหวยนะครับรวยอาศรมฤาษีเณรนะครับปูสั่งรวยนะครับสำหรับใบที่เขียนนะครับลงกระดาษตัวนี้นะครับก็คือของพระอาจารย์เลยนะครับที่อาศรมฤาษีเณรนะครับก็เขียนออกมาว่านะครับรวยเจ้าสัวเฮงนะครับเลขมงคลนะครับไม่ต้องปรับนะครับก็มีชุดสองตัวนะฮะก็มีสองแปดนะครับห้าแปดหกแปด สองศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์นะครับสองหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่งเน้นไปที่สองแล้วก็ห้าแล้วก็หกนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมฮะ ต่อมานะครับมาดูขันน้ำมนต์นะครับตัวเลขนะครับลงตัวนะครับจับตัว เป็นกลุ่มก้อนแค่สองก้อนเท่านั้นนะครับแล้วก็มีตัวแยกตัวเลขแยกออกไปต่างหากนะครับ ผมจะขอแยกออกเป็นส่วนขวาและส่วนซ้ายนะครับส่วนขวานะครับก็จะมีในส่วนของแปดเจ็ดนะฮะแล้วก็เจ็ดแปดนะครับในส่วนของฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีนะครับห้าศูนย์นะครับที่มองเห็นเลยแล้วก็ศูนย์ห้านะครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดี